คำใหญ่ๆ พี่น้องมา ลาบแบบบ้านๆ เฮา ลาบไก่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลาบไก่บ้านจ้า ต้มไก่สดฮ้อนๆ พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ ผักของเฮาก็สิมีผักสลัดนะคะ มีแตงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้กล่องข้าวพี่น้องค่ะ โอ้ย เสียงอันรถเพิ่นเก็บขยะก็ดังตึ้มตั้มตึ้มตั้มอยู่พี่น้องจ้า มื้อนี้เต้าหู้ได้กล่องข้าว มื้อนี้ โอ้ย นึ่งแล้วใหม่ๆ นึ่งแล้วใหม่ๆ พี่น้อง มา มาค่ะ มาซดต้มไก่นำเต้าหู้พี่น้องค่ะ วางข้างล่างนี่แหละเนาะพี่น้อง อันไก่บ้านพี่น้องค่ะ โตบักใหญ่ เบิ่งแหน่ ต้มแบบบ้านๆ เฮานะคะ ใส่อัน โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่ เสียงรถเขาเจ้าเก็บขยะพี่น้อง เสียงรถเขาเจ้าเก็บขยะ เยี่ยมมาก คำใหญ่ๆ พี่น้องมา ลาบแบบบ้านๆ เฮา แซ่บค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงรถ ทั้งเสียงอันนกนะคะพี่น้อง คำเนี่ย ของเขาพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างล่าง ต้มหลายหลายพี่น้อง โตบักใหญ่ไก่ เปื่อยๆ นะคะ ลาบแบบบ้านๆ นะคะพี่น้อง มื้อนี้ต้องหัวกินอยู่หน้าบ้านคือเก่านะคะ มามือพี่น้อง ซดแต่น้ำก็อิ่มแล้วเนี่ย ฮ้อนแต่เช้าพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ ร้อนมาก กรุงเทพฯ ฮ้อนๆ เหงื่อแตกแต่เช้า น้ำใส่คำใหญ่ๆ พี่น้อง โดนๆ กินเทื่อนึงก็แซ่บอยู่นะคะ ต้มเปื่อยๆ นะคะพี่น้อง คักแน่ แม่ปัก กินบ่หมดเอาไว้กินเที่ยงต่อนะคะพี่น้อง บ่ถิ่มเนี่ย ต้องหูรับหลายครับ เพื่อน เสียงกะอาจสิบ่ถึงปานใดนะคะพี่น้อง ต้องกินยามเช้า ลงเขาก่อนพี่น้อง ไก่เปื่อยๆ คักแน่นะคะ พี่น้อง กินบ่หมดเอาไว้ไปกินเที่ยงต่อ สุดยอดมากค่ะพี่น้องคะ เมนูลาบไก่บ้านนะคะ ต้มซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง ปาดที่โธ่ เบิ่งแม่เหงื่อสัดออกพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปในเด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ